สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกัน ช่วงบ่ายครับบ่ายค่อยกับการ แอล เอ กินแซบ มื้อนี้มากิน ตำบักม่วง เมื่อวาน กินน้ำพริกไปวันนี้ตำบักม่วงตำตำเป็นผ่าครึ่งบักม่วงเบาพี่น้อง มา กินนำกันแซ่บๆพี่น้อง มื้อนี้ ตำ ตำใส่พริกป่นเนาะ เนาะ อืม ตำใส่พริกป่น หอมแดง ยามบ่ายครับ แซ่บๆ <coughs> เมนูเข็ดแข้ว ยามบ่าย ง่วงเหงาหาวนอน ใส่กันเข้าไป อืม สวงละ อืม เข็ดแข้วดีแฮง ใส่น้ำปลาร้า <coughs> เข็ดแข้วเข็ดแข้ว อืม ก็ตายเห็นดอก เห็นบ่ <coughs> เมนู ขี้แตก <laughs> อืม <coughs> กดติดตามกดหัวใจให้กันด้วยพี่น้องเด้อ กดจำกดแชร์ ซับตะคงซับตะไคร้ ขอบคุณหลายๆพี่น้องที่ติดตามกัน เป็นกำลังใจ อืม ครับพี่น้อง <coughs> ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณพี่พี่น้องกดติดตามกดให้กำลังใจกันขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ นี่ครับ เบิ่งกันแย่งกัน จะว่า คอย support กันตลอด คนเฮา <coughs> ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกด subscribe กดจำกดแชร์ให้กัน ไป อืม เอิ่ม คักขนาดน้อย <coughs> พาพาเครื่องบักม่วงลอง เอาใส่ตองลองมัน นำ ไป สอน <coughs> ย่าเพิ่นเข้าห้องน้ำมึงได้พี่น้องเนาะ ช่วงละพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดจำกดแชร์ ขอบคุณหลายๆที่กดติดตามกด ให้กำลังใจให้กันนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ